ก็ตอนนี้จะมาดูการเล่นเซิร์ฟสเก็ตครั้งแรกของน้องตุลนะครับนะว่า <laughs> ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะลองนะ อยากจะลองนะเผื่อใครอยากจะลองคิดว่ามันแบบเฮ้ยมันมันง่ายหรือเปล่าวะคนเขาเล่นกันน่าจะไม่ยากนะอ่าไหนลองทำอ๋อไหนทำให้ดูดิทำให้ดูหน่อยแบบแบบแบบที่เขาแบบโยกโยกกันอะโอ้เอาเอาไปถ่ายถ่ายไปแล้วก็โยกนะยังนี่ต้องไปด้วยถ่ายไปก่อนดิ เอฟ ซี ดูอยู่นะอันนี้ครับอันนี้คืออาการเริ่มแรกของคนที่เออครับ <laughs> เธออยากได้ของแปลกนะก็กลับมาด้วยดินี่นะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะหมุนนี่หมุนนี่กลับลำนี่กลับลำนี่กลับอึ๊บดิ
อะไร
โอ้ดูพี่เขาดิพี่เขายังผิวอ่ะไอ้ดูพี่ดูพี่พี่เขายังผิวอ่ะโอ้โหนูบจัดอ่ะนูบเกินนี่อันนี้คือจะโชว์เลี้ยวเหรอโชว์เลี้ยวเหรอ
มันเลี้ยวได้อยู่แล้ว
นะ
มันเลี้ยวได้
เลี้ยวยังไงอ่ะไปโชว์มาไกลๆไปสักรอบดิครับตอนนี้ไปแล้วครับอันนี้จากที่เรียนไม่ได้เรียนดิจากที่ได้ซ้อมเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับก็จะได้ออกมาเป็นสภาพนี้เหมือนเล่นสเก็ตบอร์ดไม่มีผิดเล่นเซิร์ฟสเก็ตยังไงให้เป็นแบบสเก็ตบอร์ดนะครับดูดูครับดูครับดูทักษะโอ้โหดูการโยกโอ้เป็นการโยกที่นุ่มนวลชวนฝันมาก <laughs> ขนาดโยกเฉยๆยังจะล้มอ่ะโอ้ตายแล้วใครมีวิธีเทคนิคดีๆแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่ามันต้องเริ่มกันยังไงนะสำหรับไอ้นี้นะเมื่อกี้เห็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยเขายังทำกันได้นะ <laughs> อันนี้อันนี้ดูแม่อันนี้ดูแม่นี่แม่นี่เล่นเล่นคล่องแล้วเล่นคล่องแล้วนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวแม่จะมีตัวแม่กับตัวลูกอันนี้ตัวเก่าตัวเก่านี่คือทิ้งเลยมาแล้ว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 โยกมาแล้วโยกมาแล้วเลี้ยวเลี้ยวอย่าชนอย่าชนโอ้ตายแล้วไม่เลี้ยวเลยเป็นไงจากการที่ได้เล่นมาสองชั่วโมงแล้วรู้สึกยังไงบ้างว่ามันยากมันง่าย
มันง่ายแต่มันปวดตีน
<laughs> มันมันแล้วมันยากกว่าตรงนู้นตรงไหนยากยากกว่าสเก็ตยังไงเออโชว์สเก็ตหน่อยดิสเต็ปสเต็ปสเก็ตให้ดูหน่อยได้ปะ
ยก
อะ ไถดูสักรอบนี้ ไออันนี้มันไม่ได้โยก อันนี้มันตกเฉยๆ อันนี้มันไถเฉยๆ ไม่ต้องโยก เอาไป โชว์หน่อยโชว์โชว์
อ้อมเนี่ยนะ
เอฟ ซี เออ โชว์ เอฟ ซี หน่อย เออถ้าอย่างนี้คือ ลื่นไหลไปได้ อย่างง่ายดาย นี่เขาจะใช้ความเร็วสูงสุดนะครับ สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงดู อืม รู้สึกว่าจะโดนแซงแล้ว อืม โอ้โห นี่คือ นูบตัวจริง <laughs> ไปไกลเกิน นะ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ ใครอยากจะซื้อเล่นก็ซื้อมาแล้วกัน แต่ว่ามันก็ ต้องฝึกฝนนะครับนะ ของทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝน แรกๆก็ อย่างเงี้ยครับทุกคนนะ แต่บางคนก็ท้อกันไปก่อน นะ ก็อยากให้น้องๆพยายามกันนะ ใครที่อยากจะเล่น เอาเอาหัวจะทิ่ม ใครจะเล่นก็ต้องมีความพยายามนะ เออ ขอตังค์แม่ซื้อได้ แต่ว่าซื้อแล้วก็ พยายามเล่นกันให้ได้นะ จะได้ไม่เสียตังค์กันเปล่าๆ อ้า <laughs> โอเคนะ จบละ จบคลิปเพียงแค่นี้แหละ นานเกิน บ๊ายบาย เพื่อนๆหน่อยเด้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กี่ทุ่มเจอกัน กี่ทุ่ม stream กี่ทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่ม โอเค ไปละ